สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำนะครับผม แล้วก็รีวิวนะครับ พระเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับผม หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2539 รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนี้จะสร้างนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ 3,500 องค์นะครับผม องค์นี้เป็นพระที่ผิวเดิมนะครับ พิจารณาง่ายดูง่ายแล้วก็จมูกโด่งฟิบเลยนะครับ เป็นพระฟอร์มเต็มนะครับฟอร์มสวยนะครับ ผิวนี่ก็เป็นธรรมชาตินะครับผม มาพร้อมกล่องเดิมนะครับองค์นี้ นี่นะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ จังหวัดปัตตานี 28 ธันวา ปี 39 เป็นพระที่ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับ ในปีพ.ศ. 2539 เป็นรุ่นพิเศษนะครับผมที่จัดทำขึ้น เจตนาในการสร้างนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ เจตนาในการสร้างนี่ก็สุดยอดนะครับ เจตนาดีมาก พิธีการปลุกเสกของ พระรุ่นนี้นะครับ ปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับผมถึง3วัน3คืนนะครับ โดยมีท่านอาจารย์นองวัดไทรขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตแกะออกมาให้ชมนะครับ องค์นี้สวยเดิมนะครับ โค้ดค่อนข้างที่จะตอกดีด้วยนะครับองค์นี้ พานอนกล่องมานี่ยาวนานมากนะครับแน่นเลย ช่วงนี้ก็ แบบที่ผมแจ้งไปนะครับว่าของเก๊เนี่ยมีทุกเนื้อนะครับ ก็เช่าหาระมัดระวังนะครับหรือว่าศึกษาไปจากช่องผมนะครับ เพื่อช่วยในการพิจารณาได้นะครับ เนี่ยกล่องสภาพดีเขี้ยวไม่หักนะครับ มาดูกันที่องค์พระ องค์นี้ผิวสวยเดิมนะครับผิวเดิมมากๆ เจตนาการสร้างดีพิธีใหญ่นะครับจำนวนสร้าง 3,500 องค์ นะครับ พระแบบนี้ผมนะครับยังมองว่าในอนาคตมีโอกาสที่จะราคาขยับขึ้นหลักแสนได้นะครับ เพราะว่า เตารีดรุ่นสร้างโรงพยาบาลนี้นะครับผม เป็นเตารีดรุ่น2ของทางวัดช้างให้นะครับ รุ่นแรกจะเป็นปีพ.ศ. 2505นะครับ รุ่น2จะเป็นปีพ.ศ. 2539ผิวเดิมเลยนะครับ สวยเดิม ไม่ปัดแต่งเช็ดล้างนะครับ ผิวแบบนี้จะ เขาเรียกว่าดูง่ายนั่นเองนะครับผม เป็นยอดนิยมของยุคกลางนะครับพระปี39นะครับ มีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยเช่ารุ่นนี้ไปเนี่ยนะครับ สามารถนำไปส่งประกวดได้นะครับเพราะว่า สมาคมรองรับนะครับผม เป็นยอดนิยมนะครับ แล้วก็ถ้า กรรมการไม่รับเข้าประกวดนะครับ ตีเก๊นะครับผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับไม่หักสักบาทเดียวนะครับผม แต่งานที่ประกวดเนี่ยนะครับขอให้เป็นงานที่สมาคมรองรับนะครับเช่นนะครับผม งานประกวดพระเครื่องในร้อยสามพานนะครับ หรือว่า งานสู่ราชการนะครับงานที่พันทิปอย่างนี้นะครับผมขอให้เป็นงานที่ เขาเรียกว่ามีมาตรฐานนะครับ ตรงนี้เป็นไงครับผิวสวยนะครับ มีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับจมูกองค์นี้เป็นชมพู่เลย ปากเป็นกระจับเลยนะครับ ตรงนี้จะมีหลุมทุกองค์นะครับ พิมพ์ใหญ่ จมูกโด่งมากๆนะครับ ผิวเดิมๆ บัวนะครับ เต็มนะครับหัวเข่า มือประสานเรียบร้อยนะครับ หน้าอก แขนนะครับ ดูหน้านะครับ ผิวเดิมๆพิจารณาง่ายจริงๆนะครับองค์นี้ ได้อายุนะครับปี39ด้านหลังหล่อเต็มนะครับ ดูผิวน้ำทองขึ้นนะครับ มีหลุมเล็กๆที่2นาฬิกานะครับ เส้นขีดขนาดพื้นโลก 4-5 เส้นตรงนี้ โค้ดเถาะมหาพรหมตอกชัดมาก แล้วก็โค้ดคำว่าหลวงปู่ทวด ก็ตอกชัดมากวัดช้างให้ก็ชัดนะครับ28 ธันวาก็ชัด คราวนี้เป็นองค์ครูได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นองค์ครูได้นะครับ เถาะมหาพรหม หลวงพ่อทวด วัดช้างให้28 ธันวา39นะครับ ผิวพรรณเดิมๆจี๊ดจี๊ด หน้าเลี่ยมทองมากนะครับ พระผิวแบบนี้เลี่ยมทองก็สวยนะครับผมนี่ผิวสไตล์ แบบลุงๆนะครับ ผิวเดิมๆ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ น่าเก็บนะครับ รุ่นนี้อนาคตดีแล้วก็น่าแขวนด้วยนะครับ เอาไปให้ลูกให้หลานในอนาคตเนี่ยเก็บไว้นะครับถึงรุ่นลูกชายโตขึ้นนะครับ 10-20 ปีข้างหน้าพักพ่อเก็บไว้องค์เป็นแสนอะไรอย่างนี้นะครับ เช่าจากช่องผมนี้สบายใจนะครับเรื่องความแท้นะครับ เสียเงินแล้วนะครับอนาคตมีแน่นอนนะครับไม่ต้อง ลุ้นเยอะนะครับผม ก็นะครับสำหรับองค์นี้นะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผม องค์นี้ผมเปิดราคานะครับไว้ที่ 35,000 บาทนะครับผม สนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับผม รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ นัดรับพระเครื่องได้เขตปริมณฑลนะครับ ผมอยู่ศาลายานครปฐมนะครับผม หรือว่า ถ้าให้ส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับใส่กล่องห่ออย่างดีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ